สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาก่อนนะ ดาวพฤหัสซึ่งก่อนหน้านี้กุมอยู่กับดาวเสาร์นะคะ แล้วก็เล็งรักคุณเนี่ยมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มันก็ดีกว่าช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ดาวเสาร์ดาวพฤหัสไปกุมกันอยู่ในภพอริ แล้วก็บางจังหวะเนี่ยไปเล็งกับดาวราหู ดวงดาวบางคนพื้นฐานบางคนเนี่ยตกดีก็ดีไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ในแง่ที่ว่าอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะคะ เกิดหนี้สินเกิดขึ้น แต่มันเป็นหนี้สินที่มีประโยชน์ แต่สำหรับบางคนถ้าเกิดดาวดวงเดิมอ่าดาวเดิมคุณตกเสียหรือหรือดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูตกเสียแล้วเล็งกันแบบนั้น บางคนเนี่ยชีวิตพลิกเลยนะ เกิดความเครียดความกดดันธุรกิจล้มเหลวโดนทรยศหักหลังนะคะเอ่อเป็นโสดโดนแฟนทิ้ง เกิดคดีความต่างๆมากมาย เอาเรียกได้ว่าหมดเนื้อหมดตัวก็มี พอดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ยโยกย้ายมาอยู่ในภพปัตตนิแล้วเล็งรักคุณเนี่ยมันก็เบากว่าช่วงแรกๆ เพราะว่าดาวราหูเองก็โยกย้ายจากภพวินาศ ทีนี้นะคะ ความเครียดความกดดันต่างๆที่มันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีถามว่ากรกฎรับมือไหวไหมรับมือได้ เพราะผ่านหนักผ่านศึกหนักมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของหลังจากปลายปลายปีหกสามเข้าสู่ปีหกสี่มันเป็นอะไรที่คุณสามารถรับมือได้มันอาจจะมีความเครียดความกดดัน แต่มันจะกลายเป็นว่าคุณเริ่มปฏิบัติปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มากกว่า เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อให้เข้ากับบทเรียนประสบการณ์ที่สอนคุณมา คุณเริ่มมีความอดทน คุณอาจจะปรับทัศนคติตัวเอง มุมมองในด้านการมองชีวิตการใช้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปนั่นเอง พอวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา ดาวพฤหัสโยกย้ายไปอยู่ภพมรณะนะคะถามว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับกรกฎไหม มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกราศีแน่นอน สำหรับกรกฎนะคะ มันแปลได้สองแบบแบบนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริ ปัญหาอุปสรรคความขัดข้องหรือการแก้ไขปัญหา ในขณะเดียวกันก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่ การศึกษา ถ้าใครนะคะถ้าแปลแบบดวงเดิมดวงดาววัยเรียนดีหน่อยอะอาจจะมีการเรียนในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาเกิดขึ้น แต่ ด้วยเศรษฐกิจณเวลานี้ด้วยโรคระบาดณเวลานี้แม่หมอไม่มั่นใจในเรื่องของการเดินทางนะคะแต่ถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาไหมหรือมีโอกาสได้ศึกษาในเรื่องของอ่าวิชาต่างประเทศไหมก็มีโอกาสนะคะหรือว่าจังหวะเนี้ยถ้าเกิดใครโอกาสได้ศึกษาภาษาเพิ่มเติมนับว่าเป็นการดีคุณจะประสบความสำเร็จทำเกี่ยวกับธุรกิจต่างชาติจะอยู่ในประเทศไทยแต่คนในเรื่องของต่างชาติก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวเสาร์ยังเล็งรักคุณอยู่เสาร์นะคะดาวเสาร์เล็งรักแบบนี้คุณจะเอาชนะดาวเสาร์ได้คือนิ่งสุขุมรอบคอบละเอียดวางแผนนะคะมีการทำบัญชีอ่าในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของการงานก็ดีมีความละเอียดละเอียดแล้วละเอียดอีกเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริและภพสุภะมาอยู่มรณะ การทำงานอะไรก็แล้วแต่ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย แม้กระทั่งลูกค้านะคะที่เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูกันมาเนี่ยในปีนี้มันอาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่ลงรอยกันได้ จะเอาชนะได้คือสติปัญญาความรอบคอบและเหตุผลความอดทน งดในเรื่องของพยายามดีกว่าในเรื่องของการแสดงทัศนคติแบบตรงไปตรงมากรกฎเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างนึงเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาบางทีแรงแบบไม่ได้คิดพูดแล้วจบ กรกฎจะเป็นแบบนั้นไม่ได้แคร์อะแล้วก็มักจะไม่ได้โกรธใครนานอาจจะแบบนิดหน่อยเวลาพูดเนี่ยเหมือนจริงจังมากแต่สุดท้ายไม่ได้คิดอะไรซึ่งในปีนี้ต้องระมัดระวัง นะคะอย่าไปแลกกับผู้มีอำนาจมากกว่าจะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นใดๆโดยเฉพาะวัยเรียนวัยหนุ่มวัยเรียนวัยการทำงานใดๆก็แล้วแต่จะแสดงออกในเรื่องของความคิดเห็นใดๆก็ตามระวังผู้มีอำนาจ ระมัดระวังเรื่องพวกนี้อดทนให้มากคิดให้เยอะคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคแล้วประสบความสำเร็จในเดือนเมษายนนอกจากดาวพฤหัสแล้วยังมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณดาวพุธก็ดีดาวศุกร์ก็ดีนะคะเดี๋ยวจะมีจังหวะที่เขากุมกันอยู่และจะโคจรไปอยู่ในภพการงานของคุณนะคะรวมๆกันเนี่ยเอาเป็นว่าในช่วงของเดือนเมษา ช่วงเนี้ย คุณจะได้รับภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีการเรียนใดๆก็ดี ขอให้ทำสุดความสามารถมันอาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อยแต่คุณสังเกตไหมคุณได้คิงเหรียญ แปลว่าหนทางแห่งความสำเร็จการสร้างเงินสร้างรายได้จะประสบความสำเร็จหรือวัยเรียนเนี่ยคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังได้สามไม้เท้านะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมีการขยับขยายแน่นอนแต่มันเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น อย่างไรก็ดีอย่างที่บอกนะเลี่ยงหลีกเลี่ยงการใช้ทัศนคติกับการใช้คำพูดรุนแรงมันจะเกิดผลเสียปีนี้ทั้งปีนิ่งให้เยอะนะคะนึกโมโหอยากจะพูดอะไรไม่ได้แล้วคิดให้เยอะแล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ของการงานนะคะมีโอกาสก้าวหน้าโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสหรือจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้คุณลองไปดูไปศึกษาดูแล้วกันแล้วก็ในเรื่องของการเรียนก็เช่นเดียวกันถ้าเดินทางไปไม่ได้นะคะเรียนภาษาเพิ่มก็เป็นโอกาสของคุณจะประสบความสำเร็จชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าถามในเรื่องของความรัก นะคะในลักษณะของดาวที่ดาวเสาร์ยังสถิตอยู่ในภพปัตตนินะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเก่าเรื่องเก่าๆสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วเป็นสามีภรรยาหรือเป็นคู่รักอยู่กันทุกวันแล้วนะคะให้ระวังเรื่องเก่าๆฮ่าไอ้ที่เคยมีปัญหากันพยายามปัด ปรับทัศนคตินะคะหรือปรับอารมณ์กันกรกฎอย่าอย่าเอาแต่ใจมากอย่าจุกจิกจู้จี้มากมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ถ้าสำหรับใครนะคะยังมีพันธะผูกพันกับความรักเก่าคนรักเก่าจะมีสิทธิ์วนเวียนกันอยู่นะกลับมาวุ่นวายในหัวใจคุณหรือตัวคุณเนี่ยยังตัดไม่ขาดในเรื่องของคนเก่าความรักเก่า สำหรับในเดือนเมษายนนะคะไพ่ Guide Spirit นะคะที่จะแนะนำคุณในช่วงของเดือนเมษายนนะคะเห็นไหมคะเป็นคน ยืนยืนรอบโลกเลยไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าบนโลกใบนี้ คุณไม่ได้ยืนอยู่ตามลำพังนะ เข้าใจอ่ะกรกฎอ่ะมันเจออะไรมาเยอะนะคะภาระหน้าที่อะไรก็หนักหน่วงชีวิตมันเจอปัญหามาเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจงจำไว้เสมอว่า มันต้องมีสักคนที่รักคุณอย่างแท้จริงอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณ คนที่รักคุณแฟนคุณที่อยู่ข้างๆคุณใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาอะไรถ้าไม่ไหวอ่ะ กลับบ้านกรกฎจะมีความสุขมากที่สุดคือการได้อยู่อยู่บ้านนะคะกรกฎรักบ้านมากนะคะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกอ่อนล้าพักบ้างก็ได้ไปพัก ผ่อนชิลๆอยู่กับบ้านหรือพาที่บ้านไปทำบุญอะไรก็ได้ช่วงเดือนเมษาคุณพ่อคุณแม่คุณจะมีความสุขและคุณจะมีกำลังใจคุณไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้จงมีกำลังใจต่อสู้ไป ชีวิตที่มันหนักหน่วงเนี่ยมันก็จะต้องได้รับอะไรดีๆตอบแทนมาเสมอ การที่เสาเล็งรักคุณเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะย่ำแย่อย่างเดียวเวลาที่ลองคิดในหลักของความเป็นจริงการที่เราจะได้เงินก้อนใหญ่โปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการการทำงานมาอย่างหนักนะคะผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายเพราะฉะนั้นเสาเวลาเขาจะให้โทษเขาก็อาจจะให้ก้อนใหญ่คือคุณต้องอดทนระยะระยะยาวปัญหามันเยอะแต่เวลาคุณได้อะไรมันจะเป็นชิ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล คุณผ่านอะไรมามากมายแล้วกรกฎมันจะเป็นเดือนแห่งโชคชะตาชีวิตของคุณคุณจะต้องรีบ up speed ตัวเองนะ จังหวะนี้คือมันต้องก้าวและอย่ามัวลังเลนะคะเจออะไรดีๆรีบคว้าไว้คิดให้เยอะอย่างเดียวคือการใช้อารมณ์การใช้คำพูด จะเอาแต่ใจไม่ได้แล้วนะหรือว่าจะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้แล้วนะ แล้วคุณจะพบกับหนทางแห่งความสำเร็จขอให้คุณโชคดีชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ